โครงการโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสุขภาพดีต้นแบบ เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกับบริษัทเอสโซ ประเทศไทยจำกัดมหาชน เพื่อเสริมสร้างการมีจิตสาธารณะของนักศึกษา ด้วยการนำความรู้ความสามารถเข้าไปพัฒนาปรับปรุง สาขาภิบาล ภายในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งยังประสบปัญหาเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ อนามัยส่วนบุคคล เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาสุขภาพของนักเรียน โดยบริษัทเอสโซประเทศไทยจำกัดมหาชน คณะผู้บริหารและสโมสรพนักงานเอสโซมอบการสนับสนุนโครงการสุขภาพดีต้นแบบ มูลค่ารวม 650,000 บาท เพื่อปรับปรุงระบบสุขาภิบาลภายในโรงเรียน จัดการพัฒนาสื่อการเรียนการสอน และมุมให้ความรู้ด้านการสุขภาพในห้องสมุด พร้อมตรวจร่างกายและประเมินการเติบโตรวมถึงการพัฒนาศักยภาพผู้นำนักเรียนด้านสุขภาพ และสุขาภิบาล นอกจากนี้สโมสรพนักงานเอสโซยังได้ร่วมกิจกรรมหารายได้การกุศล มอบทุนการศึกษา บริจาคเครื่องกรองน้ำ มอบชุดเครื่องนอน พร้อมทั้งมีศูนย์หนังสือจุฬามอบหนังสือของเล่น เพื่อให้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเทคนิคดุสิต บ้านห้วยซ่าน ตำบลห้วยชมพู อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสุขภาพดีต้นแบบต่อไป โกศินทร์ จินาอ่อน ทีมข่าวรอบรั้วภูธรนครบาล รายงาน วิทยาลัยเทคโนสยามจัดสัมมนาในหัวข้อ อนาคตประเทศกับประชาธิปไตยตามโรดแมปของรัฐบาล เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับคนรุ่นใหม่ นายแพทย์เจต ศิระธรานนท์ อาจารย์คณะรัฐประศาสนศาสตร์ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม จัดสัมมนาเชิงวิชาการ อนาคตประเทศกับประชาธิปไตย ในการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยที่ยั่งยืนณห้องประชุมใหญ่ อาคารเฉลิมพระเกียรติ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม เพื่อให้นักศึกษารุ่นใหม่เข้าใจในคำว่า ประชาธิปไตย และหลักการสำคัญของประชาธิปไตย ตลอดจนอนาคตการเมือง การปกครองในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย ถากร คงมิ่ง ทีมข่าวรอบรั้วภูธรนครบาล รายงาน องค์การบริหารส่วนตำบลชนแดนจัดมหกรรมสุขภาพดีวิถีไทย นายประมวลดวงตา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชนแดน เปิดเผยว่า ด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลชนแดน ได้จัดงานมหกรรมสุขภาพดีวิถีไทยประจำปี 2558 ขึ้น เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แนวทางการดูแลส่งเสริมสุขภาพ ให้กับประชาชนในพื้นที่ให้ได้ตระหนักรู้ และให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพ พร้อมทั้งก่อให้เกิดการกระตุ้นเตือนในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน ให้สามารถมีสุขภาวะที่ดี และเหมาะสมกับการดำรงชีวิตในสังคมปัจจุบัน โดยในงานมีดร.ณรงค์ศักดิ์ หอมมาลัย นายอำเภอชนแดน ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด และมีผู้เข้าร่วมงาน ได้แก่ หัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน แกนนำหมู่บ้าน สมาชิกสภาอบต.ชนแดน อสม.คาดว่าจะได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมาก มนสิชา คล้ายแก้ว ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน โอท็อปมีมูลค่า 100,000 ล้าน มี 40,000 ผลิตภัณฑ์ เพิ่มขึ้นประมาณ 250,000 ราย จาก 150,000 ราย ปัจจัยยางราคาต่ำ แต่ที่มีคุณภาพได้รับการรองรับประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ราย กรมวิทยาศาสตร์ใช้เทคโนโลยีลุยเต็ม วันนี้ 24 พฤศจิกายน 2558 ที่ห้องประชุมโรงแรมไดมอนด์พลาซ่า หาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ได้มีการสัมมนาเชิงปฏิบัติการโครงการเสริมสร้างผลิตภัณฑ์โอท็อปให้ก้าวไกลสู่ระดับสากล ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสร้างคุณภาพสินค้าโอท็อปเพื่อรายได้ที่ยั่งยืน โดยมีกรมวิทยาศาสตร์บริการ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มอ.อุตสาหกรรมจังหวัด พัฒนาการจังหวัด สาธารณสุขจังหวัด วิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการโอท็อป กลุ่มอาหารของใช้ เครื่องประดับตกแต่ง และของที่ระลึกฮาลาล สมุนไพรที่ไม่ใช้อาหาร และกลุ่มห้องปฏิบัติการที่ให้บริการทดสอบคุณภาพสินค้าโอท็อป โดยมีผู้เข้าร่วมประมาณ 350 คน โดยมีนายสาธิตธรรมประดิษฐ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธาน ปรีชาสถิตเรืองศักดิ์ ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดสงขลารายงาน สาวโวยถูกลวนลามขณะเข้าผ่าตัดโรงพยาบาลดัง นางสาวตอนามสมมุติ อาชีพเป็นพนักงานร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งในตัวเมืองอ่างทอง ร้องขอความเป็นธรรมหลังถูกลวนลามขณะเข้ารับการผ่าตัดในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งทางนางสาวตูนได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังเกิดเหตุแต่คดี ยังไม่มีเพียงการเรียกไปเจรจาไกล่เกลี่ยกับทางคู่กรณีที่เป็นผู้บริหารของทางโรงพยาบาล จึงทำให้เกรงว่าอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรม ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอ่างทองได้เรียกผู้เสียหายมาสอบปากคำแล้ว และเตรียมเรียกผู้ถูกกล่าวหา และผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบสวนเพื่อหาข้อเท็จจริงต่อไป สุรชัยผลจันทร์ ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดอ่างทอง รายงาน จังหวัดสตูล ประชุมเชิงปฏิบัติการรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีประจำปี 2558 วันนี้ 24 พฤศจิกายน 2558 เวลา 10 นาฬิกาที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล นายศรีพงษ์บุตรงามดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็ก สตรี และความรุนแรงในครอบครัว ประจำปี 2558 มีสมาชิกกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คณะกรรมการศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน ผู้แทนสภาเด็กและเยาวชน ผู้แทนสตรี และผู้สูงอายุเข้าร่วมกว่า 100 คน ปัญญาวิลาสินี ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดสตูล รายงาน
บรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงเข้าสู่ฤดูท่องเที่ยวหรือไฮซีซั่นที่ถนนคนเดินวัวลายหรือถนนคนเดินวันเสาร์ของจังหวัดเชียงใหม่คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนและแถบยุโรปต่างให้ความสนใจไปเดินเที่ยวและซื้อสินค้าที่ถนนคนเดินวันเสาร์แห่งนี้เป็นจำนวนมากสำหรับถนนคนเดินวัวลายเปิดประมาณ 5 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่มมีระยะทางยาวประมาณ 1 กิโลเมตรเริ่มจากย่านประตูเชียงใหม่ไปจนถึงย่านทิพเนตร ตลอดเส้นทางจะมีทั้งสินค้าสไตล์ล้านนาซึ่งเป็นงานฝีมืองานหัตถกรรมสินค้าพื้นเมืองของตกแต่งบ้านของที่ระลึกต่างๆรวมถึงอาหารหลากชนิดให้เลือกทานตลอดเส้นทางโดยนักท่องเที่ยวที่ไปเยือนจะได้เพลิดเพลินกับการซื้อสินค้าและชมการแสดงของศิลปินจำเป็นที่ไปเปิดหมวกจำนวนมากขณะที่ในจังหวัดเชียงใหม่มีถนนคนเดินที่สำคัญคือที่นี่และถนนคนเดินวันอาทิตย์บริเวณถนนราชดำเนินซึ่งมีสินค้าหลากหลายกว่าและเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะไม่พลาดเมื่อไปถึงเมืองเชียงใหม่โดยขณะนี้มีแนวโน้มตัวเลขนักท่องเที่ยวสูงขึ้นและกลับมาคึกคักเหมือนเดิมโดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ได้ตั้งเป้าไว้ว่าตลาดในประเทศและต่างประเทศจะเพิ่มขึ้นประมาณ 7-10% ขณะที่ยอดจองห้องพักตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นมามียอดจองไม่น้อยกว่าปีที่ผ่านมานมนิวัฒน์ เกฤกษ์ทีมข่าวรอบรั้วภูธรรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ ที่หอประชุมโรงพยาบาลค่ายจิรประวัติจังหวัดนครสวรรค์ พลโทธำรงรัตน์แก้วการ กรรมการแพทย์มูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในการนำคณะกรรมการออกตรวจเยี่ยมสมาชิกสายใจไทยที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท อุทัยธานี และสิงห์บุรี ตามพระราชดำริในองค์ประธานมูลนิธิสายใจไทยที่ทรงห่วงใยสมาชิกในการดำรงชีวิต ความเป็นอยู่การประกอบอาชีพ ภายหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บและพิการจากการรบรวมถึงกลับไปอยู่ภูมิลำเนาเดิมแล้ว มูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อตั้งเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2518 อันเป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และทรงรับเป็นองค์ประธานมูลนิธิสายใจไทยนับแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งสมาชิกสายใจไทยเป็นทหารตำรวจอาสาสมัครที่บาดเจ็บพิการจากการรบป้องกันประเทศชาติ และข้าราชการครูที่ถูกประทุษร้ายโดยกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับการตรวจเยี่ยมสมาชิกสายใจไทยจากจังหวัดต่างๆจำนวน 54 คนในครั้งนี้ มีการตรวจสุขภาพความพิการจากที่ได้รับบาดเจ็บจากการรบ โดยกรมการแพทย์ของมูลนิธิสายใจไทย การตรวจสุขภาพทั่วไป การบริการตรวจสภาพขาเทียมจากเจ้าหน้าที่แผนกแขนขาเทียมเคลื่อนที่ กองออร์โธปิดิกโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าพร้อมมอบผ้าห่มกันหนาว รวมทั้งให้ความรู้ข้อมูลข่าวสารด้านสวัสดิการ การบริการทำบัตรสมาชิก ตลอดจนรับคำร้องกรณีการขอรับความช่วยเหลือจากมูลนิธิสายใจไทยในเรื่องต่างๆ และยังมีคณะครูอาจารย์จากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนมาแนะนำในการฝึกอาชีพอีกด้วย กนฏฐาทิพย์ข่าวภาพ ทีมข่าวรอบรั้วภูธรรายงานจากจังหวัดนครสวรรค์
วันที่ 23 พฤศจิกายน 2558 เวลา 9 นาฬิกา ที่อำเภอสูงเนิน ณ ห้องประชุมศรีจนาสะ 2 โรงพยาบาลสูงเนิน นายชูศักดิ์ ชุนเกาะ นายอำเภอสูงเนินเป็นประธานการประชุมแก้ไขปัญหาการระบาดของโรคไข้เลือดออกตามคำสั่งเร่งด่วนที่นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาให้ทุกอำเภอในจังหวัดนครราชสีมาดำเนินการนายเชิดชัยจงรั้งกลางนายชูศักดิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสูงเนินทำงานเชิงรุกได้เตรียมพร้อมกับเจ้าหน้าที่ทำงานป้องกันและกองช่างให้พ่นหมอกควันสารเคมีกำจัดยุงลายไข้เลือดออกส่วนประชาชนสามารถร้องขอให้เจ้าหน้าที่ที่มาพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายได้ที่อบต.สูงเนินนายพงษ์เลิศสุภัทรวณิชรองนายกนครราชสีมาเจ้าหน้าที่กลุ่มงานป้องกันและควบคุมโรคสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครนครราชสีมาได้พ่นหมอกควันกำจัดยุงลายริมถนนดำเนินบริเวณทางเข้าห้างสรรพสินค้าคังพลาซ่าตามคำร้องของผู้ประกอบการร้านค้า อำนาจอภัยภักดีข่าวภาพทีมข่าวรอบรั้วภูธรนครราชสีมารายงาน